กราบขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ
อืม
FC ท่านผู้ชมคอมเมนต์ฝากถามปู่เจ้าค่ะ
อืม
ปู่มีความฝัน มีขันน้ำมนต์โชคลาภหรือยังเจ้าค่ะ
อืม
FC ท่านผู้ชมฝากให้มาถามปู่เจ้าค่ะ
อืม <coughs> โอ้เคี้ยวหมาก คำหมากคาคอเลย คำหมากคาคอ <laughs> คันคันคอก็เลยไอนิดนึง ก็ขอเจริญพรเจริญสุขสวัสดีมั่งมีสีสุขญาติโยมทุกคนที่เข้ารับชมรับฟังในวันนี้ สำหรับ ขันน้ำมนต์ เลขน้ำมนต์เลขเทียนน้ำมนต์ เดี๋ยวค่อย ถ่ายเป็นภาพนิ่งจะได้ชัดเจนดี เด้อ
เจ้าค่ะ
ค่อยถ่ายเป็นภาพนิ่ง ให้ญาติโยมได้ดูพิจารณา เห็นเป็นตัวไหนก็พิจารณา ไอนิดนึง คำหมากเคี้ยวหมากหมากคาคอ มันจะคันๆอยู่คอเนี่ย <coughs> เดี๋ยวค่อยถ่ายเป็นภาพนิ่ง ให้ญาติโยมดู แต่ก็ชัดเจนดีนะ มีอะไรอีก
ขอโอกาสกราบนิมนต์ปู่ เมตตาให้กำลังใจท่านผู้ชม ให้พรให้ธรรมตามอัธยาศัยเจ้าค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้วันที่ 25 มิถุนายน 64 เจ้าค่ะ
วันที่ 25 มิถุนายน 2564 ก็ขอเจริญสุขสวัสดี ญาติโยม ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย <coughs> มั่นคง หนักแน่น ไม่หวั่นไหว มั่นคงหนักแน่นไม่หวั่นไหว ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รู้เท่าทัน มีสติรู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ยุคนี้เป็นยุคสงครามโฆษณา จะดูอะไรก็ตาม จะฟังอะไรก็ตาม จะสัมผัสอะไรก็ตาม ขอให้เราท่านทั้งหลายได้มีสติ สตินี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่เกิดเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่ไม่คาดคิด หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดกับตัวเราก็ตาม อะไรก็ตาม นั่นก็คือการขาดสติ เพราะฉะนั้นให้มีสติ จะคิดจะพูดจะทำให้มีสติกำหนดรู้เท่าทันในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ฟังด้วยหูดีๆ อย่างมีสติ ดูด้วยตาดีๆ อย่างมีสติ พิจารณาด้วยสติปัญญาดีๆ อย่างมีสติ ฟังด้วยหูดูด้วยตาพิจารณา จะไม่เสียน้ำตาในภายหลัง ยุคนี้เป็นยุคสงครามโฆษณา ให้เรามีสติในการรับข่าวสารต่างๆ ตามที่ได้ยินได้เห็นได้ฟังมา อาจจะไม่ได้เป็นตามความรู้สึกนึกคิดของเราก็ได้ อะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นสติสำคัญมาก แล้วขอให้ท่านทั้งหลายได้วางใจเป็นกลาง ผู้ใดทำใจให้ถึงความเป็นกลาง ผู้นั้นจะพ้นจากความทุกข์ จะฟังอะไรได้ยินอะไรก็ตามฟังใจให้เป็นกลาง จะพ้นจากความทุกข์ เพราะยุคนี้เป็นยุคสงครามโฆษณา สงครามโฆษณาเด้ โฆษณาดีๆคนก็เชื่อเด้ อันนี้จะใช้ได้ผลจริง อันนั้นใช้ได้ผลจริง แต่มันจะจริงไหมล่ะ แต่ว่ามันเป็นคำโฆษณา โชคลาภวาสนานี้ก็เหมือนกัน ท่านทั้งหลาย ดวงวาสนานี้ก็เหมือนกัน ถ้าดูขันน้ำมนต์ บางท่านบางคนก็เห็นชัดเจน บางท่านบางคนก็เห็นไม่ชัดเจน ก็แล้วแต่สายตา แต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าชัดมาก ชัดมากเลยครั้งนี้ แต่ว่าญาติโยมจะพิจารณาเป็นยังไงก็สุดแท้แต่ญาติโยมท่านทั้งหลาย อาตมาก็ไม่ได้มีอะไรมาก ขอให้ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังมีความสุข อาตมาเชื่อว่าทุกท่านทุกคนต้องการความสุขปรารถนาความสุข แล้วก็รักตัวกลัวตายเบื่อหน่ายความทุกข์ปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นความสุข เราสร้างขึ้นมาได้ ความสุขอยู่ที่ใจของเรา ถ้าใจดีใจงามใจเย็นนั้นเนี่ยเรียกว่าความสุข จะทำอะไรก็ตามให้มีความพอใจในการสร้าง คุณงามความดีเก็บเล็กผสมน้อยท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทในการดำเนินชีวิตเลยวันคืนเคลื่อนคอย ชีวิตของเราก็น้อยลงทุกที ทุกที อันนี้อาตมาพูดอยู่ตลอด ชีวิตคนเราเหมือนแสงเทียนอยู่กลางสายลม แสงเทียนอยู่กลางสายลมนี่ ลมก็พัดมาตลอดไม่รู้ว่าเทียนจะดับวันไหน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาท ในการดำเนินชีวิต ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้รักษาสุขภาพ ได้เซฟตนเอง รักษาสุขภาพ <coughs> แต่ว่าสุขภาพจิตเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทุกวันนี้อาตมาดูข่าว มีการฟ้องล้มละลาย มีการฟ้องร้อง มีการ อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่าง บางคนก็เป็นโรคประสาท เพราะฉะนั้นให้เรารักษาจิต ทำไมเป็นโรคประสาทก็คือว่าไม่รักษาจิต ไม่รักษาใจขาดสตินั่นเองท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นให้รักษาจิตเด้อ จิตดวงเดียวนี่แหละสำคัญมากท่านทั้งหลาย จิตใจนี่แหละสำคัญมาก ลมหายใจนี่แหละสำคัญมาก หายใจเข้า ไม่หายใจออก ก็เรียกว่าตาย หายใจออกไม่หายใจเข้านั่นก็เรียกว่าตาย จึงว่าลมหายใจนี่ ฟังดีๆนะ ลมหายใจนะ ใจใจใจนี่สำคัญนะ ถ้ามีลมก็มีใจ มีใจมีลม มีลมมีใจ สามารถสัมผัสมีความรู้สึก เย็นร้อนอ่อนแข็ง สามารถสัมผัสได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่อะไรก็ตามฟังด้วยหูดูด้วยตาพิจารณาด้วยสติปัญญาจะได้ไม่เสียน้ำตาในภายหลัง อย่าได้ประมาท ท่านทั้งหลายเอ๋ยสวัสดี